สวัสดีค่ะเจ๊วันนี้พาลูกสาวมาซื้อของค่ะ
ค่ะ เชิญเลือกเลยค่ะ
โหร้านเจ๊หอมจัง
พื้นก็สะอาดด้วยนะคะเจ๊
อุ๊ยขอบคุณมากเลยค่ะ พอดีแม่บ้านเขาทำสะอาดมากเลยค่ะ
โอ้โหของก็เยอะ
ราคาก็ถูกด้วย
หวีน่ารักจังเลย ไปเห็นที่อื่นก็มีนะคะ แต่มันไม่น่าซื้อเหมือนของเจ๊ค่ะ
อุ๊ยยางมัดผมร้านเจ๊มีแต่สีสวยจังเลย
อืม ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะ
เจ๊พอดีว่าอย่ารบกวนเจ๊นิดนึงค่ะ
อ๋อ อะไรเหรอคะ
ว่าจะรบกวนให้เจ๊ช่วยโอนเงินให้หน่อยค่ะ 1,000ไม่ได้ให้โอนให้ฟรีๆนะคะ มีค่าเสียเวลาให้ด้วยค่ะ
โอนเรียบร้อยค่ะ
นี่ค่ะ 1,000 บาทแล้วก็ค่าเสียเวลาให้เจ๊นะคะ
อุ๊ยไม่เป็นไรค่ะ แค่นี้เองเล็กน้อย
ขอบคุณมากค่ะ
อุ๊ยไม่ต้องไหว้ค่ะไม่ต้องไหว้
นี่ค่ะ
20 บาททอน 480 นะคะ 3 4 อันนี้ 80 นะเหลืออีก 400
เจ๊คะมีตัวนี้ไหมคะ
มีค่ะ อยู่ตรงนู้นค่ะ
เจ๊หยิบให้หน่อยได้ไหมคะ เมื่อกี้หาไม่เจอ
อ๋อ ได้ค่ะ ได้แล้วค่ะ 59 บาทค่ะ
เจ๊ทอนอันเดิม 400 มาก่อนค่ะ จะได้ไม่งง
เมื่อกี้ได้ไปเท่าไหร่แล้วคะ
ได้แค่ 80 ค่ะ
นี่ค่ะ 400
นี่ค่ะ 60 บาทไม่ต้องทอนนะคะ ไม่ต้องใส่ถุงด้วย
โอ๊ย
พี่หมวยเป็นอะไร
เมื่อเช้า ล้างหน้าแรงไปหน่อย คอเคล็ดเลย
ล้างแรงขนาดนั้นดีนะที่คอยังอยู่อ่ะ
ก็มันล้างไม่ออกทั้งคิ้วทั้งมาสคาร่าเนี่ย
ก่อนล้างหน้าทำไมไม่ใช้ cleansing ก่อนคะ เรียนจบอะไรมา
ครูไม่ได้สอนสมัยตะกี้ใครแต่งหน้าไปโรงเรียนบ้าเปล่า
cleansing เสร็จก็ตามด้วย Clear Nose โฟมล้างหน้าตัวนี้ทำความสะอาดผิวหน้าได้สะอาด แถมยังไม่ทำให้หน้าแห้งตึงด้วย
เออ งั้นเอามาเดี๋ยวพี่จะเอาไปใช้ ว่าแต่ตอนนี้มียาแก้คอเคล็ดไหมอยาก
สวัสดีค่ะเจ๊พี่พอลล่าอยู่ไหมคะ
พี่พรทำงานอยู่ค่ะ เดี๋ยวเจเรียกให้ค่ะ พี่พร
ค่ะเจ๊เอ้าน้ำพริกมาได้ไงเนี่ย
เอื้อยเอาเงินมายืมแน่บ่มีเงินใส่จักบาทเลย
เอาคือว่ามึงนี่ผัวฝรั่งด้วยคักด้วยแน่แท้คือสิบ่มีเงิน
โอ้ยมันหนีเมื่อบ้านมันแล้วบ่ถิ่มเงินไปจักบาท
เฮ้ยนั่นล่ะกูบอกแล้วมาเฮ็ดงานน้ำเอื้อยนี่เติมของน้ำเอื้อยนี่เห็นบ่
นี่น้องสาวพี่พรเหรอจ๊ะ มาสิจ๊ะมาทำงานด้วยกันเพราะตอนนี้เจ๊กำลังอยากได้คนพอดีเลย
โอ้ยข่อยบ่เฮ็ดดอก เมื่อยก็เมื่อย เกิดมาบ่เคยเฮ็ดงานจักเทื่อมีผัวก็มีแต่ผัวเลี้ยง
เอามีอยู่พันเดียวนี่ละไปหาทำการทำงานเลยอย่าไปหานางกินนอนกินอยู่ซื่อๆ
เจ๊สวัสดีค่ะ พี่พรไม่อยู่เหรอคะ
อ๋อพี่พรล้างห้องน้ำอยู่จ้ะให้เจ๊ตามให้ไหม
อ๋อไม่ต้องค่ะ มาช้อปปิ้งเฉยๆ คิดเงินเลยค่ะเจ๊
ค่ะ
ลงบัญชีพี่พรนะคะ
อ๋อ ได้ค่ะ พี่พรมารับเงินเดือนจ้า
ขอบคุณค่ะเจ๊ เอ้าทำไมเงินพี่เหลือแค่นี้คะ
ก็น้องสาวพี่พรมาเอาของในร้านนะคะ แล้วก็บอกให้ลงบัญชีพี่พรไว้ รวมทั้งหมดก็ 8,000 กว่าบาท
ฮะ น้ำพริก อีเมียฝรั่งแต่ง
เอื้อย ข่อยสิลงไปอยู่พัทยาละเด้อ
สิไปอิหยังอีก คือบ่อยู่เฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่บ้านเฮานี่
โอ้ย ข่อยได้ฝรั่งใหม่ละจ้า บอกเลยว่าคนนี้หล่อรวย อีกอย่างนะ เด็ดจ้า
เออ เออ ไปไปไป เฮ็ดหยังก็เฮ็ดไป ตัวไผตัวมันใหญ่แล้ว
เอ้ย หมอฝรั่งมันถิ่มข่อยอีกแล้ว เอื้อยมีเงินให้ข่อยยืมบ่ ข่อยบ่มีเงินกินข้าวจักบาทเลย
โอ้ย อีเมียฝรั่งแต่งกูว่าละตัว ไปหาอีก 10 คนไป
ใครทาลิปแล้วชอบตกร่องตลอดเพราะยังไม่เคยลองลิปออยล์ซอการ์ดใช่ไหม เมื่อเช้านี้อัญชิกับมะเหมี่ยวทาลิปออยล์เลิฟโพชั่นตามปกติ แต่วันนี้แปลกมาก ลูกค้ามองไม่หยุดนึกว่าจะเข้ามาจีบ ที่ไหนได้ มาถามว่าใช้ลิปของอะไรทำไมสวยฉ่ำจัง แต่ละวันได้ลุคไม่ซ้ำกันเพราะมีตั้งเก้าสีให้เลือก ถ้าอยากโดนมองไม่หยุดเหมือนเสกคาถาใส่ ก็ต้องมีไว้สักแท่งติดตัวแล้วแหละ สีที่อัญชิทาคือเบอร์ 03 เป็นโทนชมพูสดใส เหมาะกับวันที่แต่งหน้า cool tone สุดๆ ดูเป็นสาวน่ารักอยากเข้าไปคุยด้วย ส่วนมะเหมี่ยวทาเบอร์ 04 โทนชมพูอมม่วง เหมาะกับสาวที่แต่งหน้าลุคเท่ๆ fierce ๆ อย่ารอให้คนอื่นสวยก่อนคุณ รีบกดในตะกร้าด่วนก่อนของหมด
เป็นเช้าวันพุธที่ออเดอร์ปังมาก ทั้งลูกค้าปลีกและลูกค้าส่ง สั่งกันเข้ามารัวๆ จนแทบจะแพ็คไม่ทันเลยค่ะ ลูกค้าขายส่งเจ้านี้เติมของไป 10,000 กว่าบาท มีทั้งลิป โลชั่น ทรีทเมนต์ แผ่นมาร์กหน้า ครีมซอง ความปังของอันนามันก็อยู่ตรงนี้แหละค่ะ จะสั่งกี่ชิ้นก็ได้ ไม่จำเป็นต้องสั่งยกโหลก็ได้ราคาส่ง ส่วนเจ้านี้เป็นลูกค้าใหม่ค่ะ ลองสั่งไปขายดูก่อน ยอดทั้งหมด 2,000 กว่าบาท เขาก็จะเน้นเป็นพวกลิปซองค่ะ เพราะน้องๆ วัยรุ่นเขานิยมใช้กัน แล้วราคาไม่แพงด้วย แล้วก็จะมีสเปรย์น้ำหอมของคิวเพส สองกลิ่นเนี้ยหอมมาก คุชชั่นเดอร่าแบบซองตัวเนี้ยก็เลิศนะ สนใจสั่งครีมซองเครื่องสำอางจากอันนาไปขายทักมาได้เลยค่ะ หรือสั่งไปใช้เองชิ้นสองชิ้นเราก็ส่งนะ
แม่ เอาตะกร้ามาหนึ่งใบ
แม่หนูอยากได้กิฟต์อ่ะน่ารักมากเลยแค่20 บาทเอง
ที่บ้านแม่ซื้อให้อ่ะมีแต่อันแพงๆ ไปใช้ให้มันเก่าก่อนแล้วค่อยมาซื้อใหม่
ค่ะ
แป้งโชว์อยู่นี่ราคา650 บาทเองเหรอ เอาตลับหนึ่งอ่ะแม่ใส่ตะกร้า
แม่หนูอยากได้แก้วหนูจะเอาไว้ใส่น้ำ
เดี๋ยวแม่เห็นอยู่ร้านนั้นอ่ะ คุณภาพดีกว่านี้เดี๋ยวแม่ไปซื้อให้เก็บไปก่อน
ก็ได้ค่ะ
ชมพู่แม่อยากได้สีย้อมผมไปปิดหงอก
อ่ะแล้วอันที่เคยซื้อให้อ่ะ ตั้งแพงทำไมไม่ใช้
นั่นมันปีที่แล้วนะชมพู่แม่ใช้ไปแล้วหงอกมันขึ้นมาใหม่อีกแล้ว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแม่เอานี้ไปเก็บก่อนเดี๋ยวไปซื้ออันแพงๆให้
เอาวาสลีนไหมไปแบ่งกันใช้กับยาย
เอาค่ะยาย
หยุดหยุดหยุดวางเลยวางเลยของแบรนด์แพงๆที่ซื้อให้ทำไมไม่รู้จักใช้กัน พอละ มีใครจะเอาอะไรอีกไหมไม่งั้นจะได้คิดตังค์
นี่ค่ะ ทั้งหมด 1,329 ค่ะ
เฮ้ยมาแค่นี้ก็หมดเป็นพันไม่น่าพามาด้วยเลย
มีคนถามว่าใช้ศรีจันทร์มอยเจอไรเซอร์แล้วต้องทากันแดดด้วยไหม คำตอบคือต้องทาค่ะ เพราะศรีจันทร์ไม่มีส่วนผสมของกันแดด เขาไม่สามารถกันแดดได้นะทุกคน เขาเป็นมอยเจอไรเซอร์เนื้อบางเบา จะใช้คู่กับกันแดดตัวไหนก็ได้ค่ะ แต่เราแนะนำให้ใช้คู่กับกันแดด KA เพราะว่าตัวนี้เป็นกันแดดเนื้อบางเบามาก ผิวมันเป็นสิวง่ายก็ใช้ได้ไม่วอกไม่ลอย เพราะตัวนี้เขาไม่แต่งสีค่ะ มีทั้งแบบหลอดและแบบซอง ใช้คู่กันกับศรีจันทร์สบายผิวมาก หลายคนคงกำลังฟินกับอากาศหนาว แต่ตัดภาพมาที่เราผิวแห้งมากจ้ะแม่ ทาโลชั่นก็เอาไม่อยู่ วันนี้เราเลยมาตามหา oil ของจอร์นสัน เห็นเขาว่าใครผิวแห้งแค่ไหนเจอตัวนี้ต้องสยบ สีม่วงสูตรใหม่ มีกลิ่นหอมอ่อนๆของดอกไม้ด้วย ลองตัวนี้ดีกว่า เห็นน้ำใสๆแบบนี้แต่บอกเลยว่าไม่ธรรมดาจ้ะ จากที่ผิวแห้งๆคันยิบๆ แต่พอใช้ตัวนี้แล้วคือดีขึ้นเลย ผิวชุ่มชื่นไม่แห้งระหว่างวันด้วย แถมกลิ่นก็หอมละมุนสุดๆ ใครไม่เชื่อต้องลองพิกัดในตะกร้าเลยจ้า
ที่รักจะซื้ออะไรดี
อะไรก็ได้ค่ะง่ายๆ
เอาครีมนี้ไหม
ไม่หนูไม่เคยใช้
เอากันแดดไหมครับ
ไม่
เอาที่มาร์กหน้าไหมครับ
ไม่อ่ะขี้เกียจมาร์ก
ที่รักช่วงนี้แดดแรงผิวคล้ำเอาสครับไปขัดผิวกันนะ
ไม่อ่ะ
ที่รัก ครีมอาบน้ำวิเวียนออกมาใหม่ ลองเอาไปใช้กันไหม
ไม่ นี่ไง ตัวที่หนูอยากได้ แป้งจุฬาเฮิร์บแตงโมป้าพี่
โยและนี่คือเสียงจากเด็กวัด แข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กงัด พูดเบาๆแต่ไกลไปเจ็ดวัดมึงตั้งใจฟังนะกว่าจะนิ่มก็ต้องกลิ้งมาก่อนได้เวลาซิ่งก็ต้องวิ่งมาบอก ก่อนจะวิ่งมึงก็ต้องปริ้นมาก่อน แล้วถ้ามึงยังไม่สิ้นก็คงต้องดิ้นไปก่อน และนี่คือธาตุทองซาวของแท้ปะกูนั่งมองดาว ถึงไม่มีเครื่องเพชรแวววาว แต่กูำให้ธาตุทองพราวกูไม่มีวันลืมว่ากูมาจากไหน และกูต้องพยายามขนาดไหนถ้าเป็นกูคนเดียวกูคงไม่อาจไหวแต่นี่คือธาตุทองที่มาฟัง
สองอัน390พอดี เท่าไหร่คะ
390ค่ะ
สแกนนะคะ เรียบร้อยค่ะ
ขอดูสลิปหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวค่ะ พี่ยังดูไม่ชัดเลย
นี่ค่ะ โอเคนะคะ ของฟรี ง่ายขนาดนี้เอาเป็นพันไปเลย คิดเงินค่ะ
ทั้งหมด 1,000 ค่ะ จะจ่ายเป็นเงินสดหรือจะสแกนคะ
สแกนค่ะ นี่ค่ะ 1,000 บาท
แต่งรูปเก่งนะ
แต่งรูปอะไรคะ
ก็รูปนี่ไงสลิปปลอม อย่าคิดว่าเจไม่รู้นะ
อุ๊ย หนูขอโทษค่ะ อย่าจับหนูเลยนะคะ ถ้าหนูโดนจับลูกหนูจะอยู่กับใคร
งั้นก็จ่ายเงินของที่เอาไปเมื่อเช้ามา แล้วก็อย่ามาเหยียบที่นี่อีก
เนี่ย เดี๋ยววันนี้เช็คของหมดอายุล็อกนี้นะ อย่าให้หลุดนะ
ได้ค่ะพี่หมวย อุ๊ย อันนี้หมดปีหน้า ผ่าน ตัวนี้ก็หมดปีหน้า ผ่าน อ่ะ ดูตัวนี้บ้าง อุ้ย หมดอายุแล้วนี่ ลูกค้าที่ซื้อไปจะเป็นยังไงวะเนี่ย ขายไปเยอะแล้วด้วย พี่หมวยอยู่ไหน
อะไรอีหล่าคำแพง
พี่หมวยดู
ทำไมก็ไม่เห็นมันเป็นอะไรเลย
ก็นี่ไงพี่หมวยมันหมดอายุอะดูดี
โอ้ยมันไม่ได้หมดอายุ เขาเอาปีขึ้นก่อนตามด้วยเดือนแล้วก็วัน หมดอายุวันที่ 29 เดือน 3 ปี 2025
ๆ อุ้ย จริงด้วยพี่หมวย ลูกค้ารอดแล้ว
สาวๆจ๋ารู้ยังว่าที่อันนามีแบรนด์ YOU กับ Dazzle Me แล้วนะ สินค้ามีหลากหลายทั้งลิปสติก แป้ง รองพื้น หรือจะเป็นสเปรย์ล็อกเมคอัพ เป็นทางเลือกให้กับสาวๆ ที่อยากใช้ของดีมีคุณภาพและราคาไม่แรง สินค้ามี tester ให้ลองทุกตัว สนใจมาลองก่อนช็อปได้ที่หน้าร้านอันนาเลยจ้า หรือถ้าใครอยู่ไกลสามารถกดสั่งได้ที่ตะกร้า TikTok Shop เลยค่ะ
มะเมียว
มีอะไร
พี่จะมารับไปกินข้าวเที่ยงครับ
ไปกินอะไร
ข้าวแกงตรงสี่แยกครับ
หนูเบื่อจะกินข้าวแกงแล้ว วันๆกินแต่ข้าวแกงกับก๋วยเตี๋ยวข้างทาง
แล้วมะเหมียวจะกินอะไรครับ
สิ่งที่หนูอยากกินน่ะ พี่ไม่มีปัญญาพาหนูไปกินหรอก เราเลิกกันเถอะ ตอนเย็นพี่มารับหนูเลยนะ หนูอยากไปกิน MK
ได้เลยครับ คนสวยของพี่
หนูไปทำงานก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ไอ้ไม่ยังอยู่นี่ เก็บลังไปขายหาเงินซื้อเขาตัว เอาเงินมาดูจะไปกินข้าวกับผู้สาวมาแรงนี่บ่มีดอก ขายลังเป็นหมื่นได้100เดียวนี่100เดียวก็เอามาเร็วๆ เอาไป
ไปก็ได้บัดนี้ ได้เงินละ
แต่ละมื้อแต่ละเว็นมาขอเงินอ้ายไปหาแต่ผู้สาว ผู้สาวมันเป็นผู้จั่งใด นำไปเบิ่งกันนะ
พี่ทีน ป้าไปกันเถอะ
ไปกินอันอื่นก่อนได้ไหม
ทำไมล่ะ หนูอยากกิน MK
เพราะว่าเงินพี่ไม่พอ
มิทีน
พี่โจ๊กเกอร์
ไอ้
อย่าบอกนะว่าพี่มิทินกับพี่โจ๊กเกอร์เป็นพี่น้องกันน่ะ
ใช่ครับ ผมเป็นพี่ชายมิทีน
พี่รู้จักกันเหรอกับมะเหมี่ยว
เป็นพี่น้องกัน ถ้าอย่างนั้นก็จนกันทั้งคู่นะสิ ไม่เอาละ ต่อไปไม่ต้องมาหาฉันเลยนะ ทั้งพี่ทั้งน้องเลย เฮ้ย นึกว่าจะรวย
มะเหมี่ยว
เอารองพื้นเบอร์ 402 ให้หน่อยค่ะ
โทษทีนะคะลูกค้า เบอร์นี้หมดอะค่ะลูกค้า
เสียดายจัง งั้นยังไม่เอาค่ะ
ลูกค้าคะ
ว่าไงคะ
ลูกค้าลองเป็นเบอร์อื่นดูไหมคะ
อ๋อ ไม่ค่ะ เบอร์อื่นมันเข้มไปอะค่ะ เคยใช้แต่ 402
เอาน่ะ ลูกค้ามาลองดูก่อนนะคะ
ไม่เป็นไรดีกว่าค่ะ
นี่ค่ะลูกค้า เบอร์ 504 นี้ก็ใกล้เคียงกับผิวลูกค้าเหมือนกัน
แต่กลัวมันเข้มไปอะค่ะ
ไม่เข้มค่ะ สีนี้กำลังพอดีเลยจริงๆ ค่ะ
แต่มันสีมันเข้มอะค่ะ
ไม่เข้มค่ะ เนี่ยสีนี้กำลังพอดีเลย เข้ากับผิวลูกค้าสุดๆ เลยค่ะ
เอาก็ได้ค่ะ แม่ค้าคะ รองพื้นที่ซื้อไปมันสีเข้มมากเลยค่ะ ขอเปลี่ยนได้ไหมคะ
ที่ร้านซื้อไปแล้วไม่รับเปลี่ยนคืนนะคะ
แต่ว่าอันนี้พนักงานเป็นคนแนะนำให้เองเลยนะคะ
พนักงานแนะนำ แต่ลูกค้าก็เต็มใจซื้อไม่ใช่เหรอคะ ยังไงก็เปลี่ยนไม่ได้ค่ะ
หลอกขายกันชัดๆ